มีผู้มา ร้องเรียนนะครับเรื่องการ รับส่วย ในการ ขอใบอนุญาต นะครับ Pool villa นะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ทำการสืบสวน หาข้อมูลเก็บข้อมูลนะครับ มาสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับจนแน่ใจว่า วันนี้ ข้อมูลที่เราเก็บทั้งหมดเนี่ย สามารถเป็นพยานหลักฐานในการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ทำการทุจริตได้นะครับก็ ลงพื้นที่นะครับ เก็บหลักฐานชิ้นสุดท้ายก็คือ การส่งมอบเงินนะครับก็ วันนี้ก็มีการดำเนินการ จับกุมผู้ต้องหา ในส่วนที่ ได้ในที่เกิดเหตุนะ2คนนะครับ หนึ่งก็คือปลัดชำนาญการพิเศษนะครับรักษาการ นายอำเภอสัตหีบนะครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ของอำเภอนะครับ ตอนนี้ก็เบื้องต้นเนี้ยนะครับ พบการกระทำความผิดนะครับได้ของกลาง นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับ โดยเฉพาะ วันนี้ อาจจะ การสืบสวนของเราอาจจะ ไปอีกมิติหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการจับกลุ่มเนี่ยเป็นการแค่ล่อจับนะครับแต่วันนี้ การทำงานหรือผู้ทุจริตเนี่ยเริ่มพัฒนาการ หลบหนีนะการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะครับเริ่มมาใช้ กล่องบริจาคของสภากาชาดนะครับโดยอ้างว่าเป็นการบริจาค เพื่อการกุศล เอาไปให้คนจนเอาไปสร้างบ้าน แต่ ในทางสืบสวนแล้ว เรา มีหลักฐานว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเราได้ตรวจสอบโดยละเอียดแล้วนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตของเรื่องส่วนตัวมากกว่านะครับก็ได้ดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่นะครับแล้วก็ วันนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไป2ข้อหาก็คือ157กับ149นะเป็นเจ้าหน้าที่เรียกรับนะครับ
มีผู้กระทำความผิดทั้งหมดกี่คนครับ ผู้กระทำความผิดทั้งหมดที่ร่วมกระบวนการเนี่ยพี่
คือตอนนี้ เรามีหลักฐานแน่ชัดนะครับ อีกคนหรือ2คนนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาส่วนจะขยายไปถึงใครยังไงแล้วเดี๋ยว ขอเวลา ผมประชุมกับทางปปท.ว่าจะดำเนินการในส่วนไหนอะไรยังไงเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ ดำเนินการไปถึงไหนยังไงนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การไงบ้าง
คือตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับ ให้การปฏิเสธ ตลอดข้อกล่าวหาแต่ก็ นัดจะมาให้การใหม่ อีกทีหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ผมมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่
อันนี้
คือจากการเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยเราเชื่อในพยานหลักฐานที่เราเก็บนะครับ ตลอดว่า สามารถเพียงพอนะครับมั่นใจนะครับที่สามารถดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับ
มีกันไป